ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนา สัตวัฒน์ธรรมรงค์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
โรคมะเร็งตับนี่มันมันเป็นยังไงครับคุณหมอ
คือก่อนอื่นก็ต้องเราก็ต้องรู้ก่อนนะฮะว่าตับเนี่ยทำหน้าที่อะไร
ครับ ครับ
นะครับ ตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่กรองสารพิษนะครับ
อ๋อ
แล้วก็แบคทีเรียต่างๆ
ครับ
ที่มาจากอาหารและมาจากเลือด
ครับ
ก่อนที่จะเลือดอันตรงนั้นเนี่ยจะผ่านตับแล้วก็ไปสู่หัวใจ ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย
ครับ ครับ
นะครับ นั้นตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะครับ
อืมครับ
มะเร็งตับก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน
ครับ
นะครับ คือมะเร็งตับที่เกิดจากเซลล์ของตัวเซลล์ตับเองกับมะเร็ง
ครับ
ที่มาเกิดมาจากท่อน้ำดีนะครับ เซลล์ของท่อน้ำดี
ครับ
นะครับ มะเร็งของเซลล์ท่อน้ำดีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในคนภาคอีสาน
อ๋อเหรอฮะ
นะเป็นส่วนใหญ่ทำไมเพราะว่าคนอีสานเนี่ยยังชอบกินปลาดิบปลาส้มปลาก้อย พวกนั้นก็อาจจะมี
ครับ ครับ
พยาธิใบไม้ในตับ
อ๋อ
นะฮะซึ่งพยาธิพวกนี้ก็ไปเจริญเติบโตในท่อน้ำดี
ครับ
นะแล้วก็ปล่อยสารเคมีออกมาทำให้ท่อน้ำดีเนี่ยกลายเป็นมะเร็ง
อื
นะครับ
ม
นี่เป็นมะเร็งของท่อน้ำดีนะฮะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือมะเร็งของเซลล์ตับ
เออเอออันนี้มันเกิดยังไงฮะ
นะครับ มะเร็งของเซลล์ตับเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งของเซลล์ตับเนี่ยเกิดจากไวรัสตับอักเสบไวรัสตับอักเสบเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ไวรัสตับอักเสบ
ครับ
A B C D แล้วก็ E ไวรัส A กับไวรัส E นะฮะติดต่อโดยอาหารการกินล้างมือไม่สะอาดนะครับเข้าห้องน้ำแล้วล้างมือไม่สะอาดก็ปนเปื้อนมาจากอุจจาระ A กับ E เนี่ยก็เป็นแล้วหายขาด
อ๋อครับ
นะครับไม่ไม่กลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังไม่กลายเป็นมะเร็งนะครับและที่น่ากลัวก็คือไวรัสตับอักเสบ
ครับ
B กับไวรัสตับอักเสบ C นะครับ
B กับ C
ใช่ครับ B กับ C นี่ติดต่อทางเลือดทางเพศสัมพันธ์
อ่า
อุ้ย
จังใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน
อ๋อเหรอฮะ
หรือคุณกิ๊กไปถ้าเกิด
โกนหนวดโกนหนวด
โกนหนวดถ้ามีมีดโกนเนี่ยมันสามารถก็ทำให้เกิดติดเชื้อ
ฮะ ฮะ
จากมีโกน
เขาจะต่อทางเลือด
จากมีดโกนได้ติดต่อทางเลือดส่วนใหญ่จะเป็น
โอ้ย
B นะฮะที่ต่อเพศสัมพันธ์ส่วน
ฮะ
C นี่ต่อติดต่อทางเลือดอย่างเดียว
อืม
ถ้าเกิดคุณมีเชื้อไวรัส B ไวรัส C อยู่ในร่างกายนานๆเชื้อไวรัสก็ไปทำร้ายเซลล์ตับ
ฮะ
ทำให้เซลล์ตับเนี่ยมันตาย
ฮะ
อย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็เป็นเนื้อตับธรรมดา
ครับ
นะครับอันนี้เกิดกินไขมันมากเกินไปไม่ออกกำลังกาย
นี่
ไขมันก็จะไปสะสมที่ตับ
ครับ
นะครับก็ทำให้เห็นเป็นสีเหลืองอย่างนี้
ครับ
นะครับถ้าตับมีการอักเสบเรื้อรังก็จะมีการเกิดเป็นแผลเป็นมีพังผืดเกิดขึ้น
ครับ
ก็เกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำเรียกว่าตับแข็งแล้วตัวไวรัสเนี่ยมันก็เป็น
อ๋อ
ดี เอ็น เอ เหมือนกับเซลล์ร่างกายพวกนี้มันก็มีการทำให้เซลล์ร่างกายกลายเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นนะไวรัส
ครับครับ
B ไวรัส C ก็ทำให้เกิดเป็นมะเร็งตับ เกิดขึ้นได้
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ไวรัส B เนี่ยอาจจะร้ายกว่าไวรัส C นิดนึงคือไม่ต้องผ่านขั้นตอนที่กลายเป็นตับแข็งคือจากตับธรรมดากลายเป็นมะเร็งตับขึ้นมาเลย
จากนี้ข้ามมานี่
ใช่
โอ
เลย
ใช่
้
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับ ว่าตับนั้นถือเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของร่างกาย ซึ่งจะทำหน้าที่กรองสารพิษและแบคทีเรียที่มาจากอาหารหรือเลือด แล้วส่งไปยังหัวใจ เพื่อจะไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายนั่นเองครับ ส่วนโรคมะเร็งตับนั้นก็มีอยู่สองประเภทด้วยกันครับ ชนิดแรกคือมะเร็งตับที่เกิดจากเซลล์ของตับเอง ชนิดนี้โดยมากมักเกิดจากไวรัสตับอักเสบ โดยเฉพาะชนิด B และ C ซึ่งถ้ามีเจ้าไวรัสชนิดนี้อยู่นานๆ ก็จะไปทำร้ายเซลล์ตับ จนกลายเป็นมะเร็งขึ้นมาได้ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนั้นเกิดจากเซลล์ของท่อน้ำดี ซึ่งเจ้าท่อน้ำดีนั้น ก็อยู่ภายในตับนั่นเองครับ และถ้าคนเรากินปลาดิบๆเข้าไป ก็อาจทำให้เจ้าพยาธิใบไม้ในตับ ไปเจริญเติบโตในท่อน้ำดี จนส่งผลให้ท่อน้ำดีกลายเป็นมะเร็งได้เลยล่ะครับ
มีปัจจัยเสี่ยงอื่นอีกไหมฮะ
เหล้าครับแอลกอฮอล์นะครับนะ
เหล้าแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะไปคือผมเรียนให้ทราบแล้วว่าตับทำหน้าที่กรองทำลายสารพิษต่างๆใช่ไหม
ของเสีย อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
แอลกอฮอล์ก็เป็นสารพิษใช่ไหมก็ไป
สารพิษ
ครับ
ถ้าเกิดเราไปย้ำทำลายตั่บบ่อยๆตับมันก็เกิดเป็นตับแข็งเหมือนกัน
บ อยๆ
อย่างอื่นมีไหมฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือสารอัลฟาท็อกซินเป็นสารพิษที่
เป็นไงฮะ
มันมาจากไหนเนี่ย
เชื้อรามันสร้างขึ้นนะครับ
เชื้อรา
เชื้อรา
ใช่ครับอย่างเช่นไปกินถั่วลิสงนะที่
อ๋อ
ในกระป๋อง
ใส่ ถั่วลิสงใส่กระป๋องหรือถั่วลิสงที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวครับ
หมัก
ฮะฮะฮะ
เวลากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ถั่วลิสง
ฮะ เออ
พวกนั้นถ้าเกิดชื้นๆนะครับอาจจะมีเชื้อรา
อืม อืม
ชื่ออัลฟาท็อกซิน
ผู้ชายนี่มีโอกาสสักอายุมีเชื้ออายุเฉลี่ยไหมฮะที่ที่ควรจะเริ่มตรวจแล้วควรจะอะไรนะ
ผู้ชายเนี่ยที่ ใช่ครับผู้ชายก็ควรจะตรวจตั้งแต่อายุสี่สิบปีผู้หญิงก็ห้าสิบปี
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งตับนั้นพอจะสรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง คนที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบชนิด B หรือ C สอง การทานปลาดิบๆที่มีพยาธิใบไม้ในตับ สาม การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ การทานอาหารที่มีเชื้อราก็มีผลเช่นกันครับ
คุณหมอฮะสมมติว่าคนเป็นไวรัสตับ ไวรัส B C อะไรพวกนี้สมมติว่านะฮะคุณหมอ
ครับ
แล้วเขายังเป็นคนแข็งแรงคือเล่นกีฬาเล่นอะไรอย่างนี้ อาการมันจะออกไหมคุณหมอ
คือบางคนเนี่ยมาออกอาการเมื่อมันสายแล้วครับนะครับอาการที่เห็นก็คือมีตาเหลืองตัวเหลืองมีจุกบริเวณท้องหรือคลำได้ก้อน
ฮะ อ่า อืม ฮะฮะฮะ
นะครับอันนั้นมันก็ช้าเกินไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
นะครับคือถ้ามันเจอตั้งแต่ก้อนเล็กๆเนี่ยครับมันก็ยังพอรักษาได้
ยังพอโอเคได้
นะครับถ้าเจอก้อนใหญ่แล้วมันก็ลำบาก
ครับ
ในการรักษา
แสดงว่าอาการไม่ออกแต่ว่าตรวจได้
อาจจะมาเจาะเลือดดูการทำงานของตับนะครับ
ครับ
อืม
ดูว่ามีเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี หรือยัง
ครับ
อืม
มีเชื้อไวรัสตับอักเสบ ซี หรือเปล่ามีภูมิคุ้มกัน
ฮะ อืม
สำหรับไวรัส B หรือยังเพราะตอนนี้เรามีวัคซีนสำหรับป้องกันเชื้อไวรัสตับอักเสบ
ครับ
B
อ๋อหมายความว่าถ้าผมยังไม่มีผมไปฉีดวัคซีนก็ป้องกันได้
ใช่ครับ อย่างน้อยก็ป้องกันได้ ห้า ปี อาจจะเช็คดูอีกที
เออ
โอ
ห้าปีแล้วค่อยมาว่ากันว่า
้
ใช่ครับ
อย่างนั้นเถอะคุณหมองั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรวจก่อน
โอเคผมไม่ตรวจ
ครับ
ตรวจเลือดใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วก็ทำอัลตราซาวด์
แพทย์หญิงกมลพร ลิมชวลิต รังสีแพทย์
เชิญเลยค่ะ
ในตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังจะเริ่มทำการตรวจอัลตราซาวด์ เพื่อดูว่าตับนั้นมีก้อนเนื้อหรือติ่งเนื้อแปลกปลอมขึ้นมาหรือไม่ครับ ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติทั้งหมด จะมีคุณหมอคอยอธิบายอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ
บอกให้หายใจเข้าก็หายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วกั้นใจไว้นะ
ครับ ครับ
อ่าหายใจเข้าแรงๆเลยลึกๆแล้วกลั้นนะคะ หายใจได้ค่ะ หายใจออกนะ อืมหายใจเข้าแรงๆอีกทีนึงแล้วก็ใจได้ค่ะ
แล้วก็ที่
ค่ะทีนี้ตะแคงไปทางซ้ายนะคะนอน
หน้าตาดูเด็ก
คุณติ๊กไม่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบซีนะฮะ
อืม
อ๋อฮะ
อัลฟาฟีโตโปรตีนนะฮะเป็นสารที่มะเร็งก่อขึ้นนะฮะ
ครับ
ฮะ
ของคุณติ๊กก็ สามจุดสี่ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ
เออ
นะตัวนี้ถ้าเกิดคุณมีมะเร็งตับเกิดขึ้นเนี่ยอัลฟาฟีโตโปรตีนมันจะเกิน สี่ร้อย
เกินสี่ร้อยโอ้นี่คุณสามจุดสี่เอง
ใช่ครับ นะครับอันนี้การทำงานของตับนะฮะ
ฮะ
ตับของคุณคุณติ๊กก็ยังดีนะครับไม่มีการอักเสบนะครับ
ครับ
เอส จี โอ ที เอส ซี บี ที อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งหมดเลย
ครับ
ตับก็มีขนาดปกติดี
ครับ
นะครับแต่มีไขมันสะสมในตับเยอะนะครับ
กินไขมัน
นะ กินอาหารที่มีไขมัน
คือมันเยอะมันเยอะกว่าปกติ
โอ้ผมนี่ก็จะมีเพียบเลย
ใช่ครับนะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขออกกำลังกาย
เอาละเอาละ
นะครับแล้วก็ออกกำลังกายที่มีการเผาผลาญนะครับไม่ได้ไปยกยกน้ำหนักนะ
ฮะฮะ อืมคือมีไขมันในตับสูง
ครับสรุปแล้วของคุณคุณติ๊กก็มีไขมันในตับนะครับครับไม่มีเนื้องอกไม่มีก้อนอะไรในตับ
ต้องกำลังกาย ครับ
ฮะ
นะครับแต่อย่าลืมว่าพวกนี้ถ้ามีก้อนขนาดเล็กเกินกว่าสองเซนเนี่ยบางทีอัลตราซาวด์ก็ตรวจไม่เจอ
ครับก็มันต้องมันมาตรวจ
นะครับ ใช่ครับในคนที่มีเชื้อไวรัส
ครับ
B หรือเชื้อไวรัส C เนี่ยควรจะเช็คอัลตราซาวด์ทุก สามถึงหก เดือน
ครับ
นะครับแต่ของคุณติ๊กไม่มีเชื้อไวรัส B ไม่มีเชื้อไวรัส C เพราะนั้น คงไม่ต้องมานั่งเช็คทุกๆสามถึงหกเดือน
ปีหนึ่ง
ปีละครั้งก็พอนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจตรวจกรองอย่างเดียวเลยจะดีที่สุด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งตับนะครับเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นพวกนี้ก็มีโอกาสที่เราจะมีเชื้อไวรัส
ฮะ
B หรือมีโอกาสเป็นมะเร็งตับพวกนี้ก็มาตรวจกรอง
ครับ
นะครับ
คุณหมอฮะทีนี้สรุปเลยสรุปนิดนึงก็คือแปลว่า ทุกคนที่มีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงก็แล้วแต่ผมว่ามาตรวจ
ครับอย่างน้อยก็มาตรวจร่างกายสักหนึ่งหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
นะครับ
ต่อปี
ต่อปี
ครับ
ครับ
นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอนะครับให้ความรู้กับเราผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนาสัตวธรรมรงค์ครับขอบพระคุณครับ
โอเค ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ